งวดนี้วันเกิดไหนคือคนดวงเฮงที่สุด งวดวันที่1ธันวาคม 2568 คนดวงเฮงที่สุดก็คือคนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ไพ่ที่ขึ้นก็คือ The Sun ไพ่จักรพรรดิ ไพ่เก้าถ้วย พลังแรงมาก โชคเปิดทาง เลขมงคลก็คือ รองลงมาก็คือ วันศุกร์กับวันเสาร์ค่ะ พลังโชคเด่นชัดเช่นกันค่ะ ถ้าอยากให้อาจารย์กระซิบเลขเฉพาะของคุณ เป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการดูดวง เพื่อวางเส้นทางชีวิตใหม่ ทักข้อความมาอาจารย์ได้เลยนะคะ หรือจะทำวอลเปเปอร์พลังงานไพ่ทาโร่เพื่อตั้งหน้าโทรศัพท์ เพื่อดึงดูดโชคลาภ เล่งเงินเล่งทอง อาจารย์ออกแบบให้เฉพาะบุคคลตามวันเกิดเลยนะคะ พร้อมมีคาถาบูชา เสริมพลังโชคลาภเฉพาะบุคคลให้ด้วยค่ะ หรือพิธีจุดเทียน เรียกโชคลาภ เพื่อเคลียร์พลังงานเก่า ดึงพลังดีเข้ามา ดึงดูดทรัพย์โชคลาภ ใครสนใจทำพิธีจุดเทียนเรียกโชคลาภกับอาจารย์ ทักข้อความได้เลยนะคะ